เกิดการโต้เถียงกันขึ้นนะครับระหว่างกำนันกับทางช่างเชื่อมซ่อมป้ายครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ปัญหาเกิดจากไฟที่เชื่อมป้ายเนี่ยแหละครับจนเกิดที่จะหวิดมีเรื่องชกต่อยกัน
ไม่มีใครด่าเลยพี่ ไม่ใช่ชาวบ้านถามว่านั้นไฟจะไหม้แล้ว
เขาถามครับเขาไม่ได้ด่า
ถามครับ ไม่ไลน์มา
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่เป็นอะไร พี่เป็นอะไร
กำนันไหน
กำนันโอ้แน่นอนแท้
นี่แหละครับช่างทำป้ายโพสต์คลิปทะเลาะวิวาทกับกำนันในพื้นที่อำเภอพลับพลาชัยที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังจากไปซ่อมป้ายบริษัทสินเชื่อกำนันโด่งก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่ามีการแจ้งเหตุไฟช็อกจึงไปดูก็พบว่าเป็นเพียงแสงไฟเชื่อมเหล็กจากร้านทางร้านครับจึงเข้าไปเตือนอันตรายแต่ว่ากลับถูกช่างตะคอกใส่ทำให้เกิดการโต้เถียงกันตอนนั้นยอมรับว่าดื่มมาแต่ว่าไม่ได้เมาขณะที่ทีมงานช่างซ่อมป้ายครับบอกว่าสาเหตุของการมีปากเสียงไม่ใช่เรื่องของการตักเตือนแต่ว่าเป็นคำพูดของกำนันที่ถามว่าเข้าพื้นที่ทำไมไม่แจ้งจึงอยากให้ใจเย็นๆครับแล้วก็มีเหตุผลไม่ใช้อิทธิพลข่มขู่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ